สวัสดีค่ะ ปีใหม่ปุ๊บค่ายดังอย่าง YG Entertainment ของเกาหลีใต้ก็มีเรื่องตื่นเต้นมาฝากทุกคนปั๊บเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนก็กำลังเริ่มจับตามองนะเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่างวง Baby Monster ค่ะ ที่กำลังจะเปิดตัวเดบิวต์ภายในปีนี้ด้วย ซึ่งหลังจากทาง YG เขาปล่อย teaser ออกมาในช่วงปีใหม่ ก็มีแฟนเพลง K-POP ตาไวแบบจัดๆเห็นกันแล้วนะคะว่าน่าจะมีเด็กไทยเนี่ยอยู่ในวงนี้ถึง 2 คนด้วยกัน ซึ่งวง Baby Monster ค่ะจะมีสาวๆ อยู่ทั้งหมด 7 คนนะ แถมรุ่นพี่ของค่าย YG อย่างน้อง Jennie กับน้อง Lisa เองก็ได้พูดถึงความรู้สึกของสาวๆ ทั้งหมดด้วยค่ะว่าสมาชิกทั้ง 7 คนคือเข้ากันได้ดีมากๆ และคิดว่าโดยรวมเนี่ยพวกเธอยอดเยี่ยมจริงๆนะ แต่ที่ทำให้แฟนๆชาวไทยแตกตื่นนะคะ แล้วก็ฮือฮามากๆเลย ก็เห็นจะเป็น2สาวไทยในสมาชิก 7 คนนี่แหละค่ะ โดยคนแรกนะคะก็คือน้องแคนนี่ เด็กไทยผมสีบลอนด์ทองที่มีหน้าตาน่ารักมากคนนี้ แถมยังอายุน้อยมากด้วยนะคะ แต่นี้แอดมินขอบอกเลยนะว่าถึงจะยังเด็กอยู่แต่ว่าลายการเต้นแล้วก็ inner ของน้องแคนนี่ก็คือดูโดดเด่นมากเวอร์สามารถตามรอยรุ่นพี่อย่างวง Blackpink ได้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วยิ่งพอเราได้ไปตามดูน้องเต้น cover เพลง How You Like That อะเมื่อ 2-3 ปีก่อน ก็คือลายเต้นสวยมากแล้วก็ชัดมากค่ะทุกคน แถมน้องยังเต้นในตำแหน่งพี่ลิซ่าด้วยนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าคอมเมนต์ด้านล่างใน YouTube เนี่ยเอาจริงๆก็มีแต่คนชื่นชมน้องแคนนี่นะ ว่าแบบน้องเต้นเก่งลายเต้นดีแล้วก็โอเคมากๆเลย อันนี้ก็บอกเลยว่า inner ตัวแม่ของน้องคือเขาฉายแววตั้งแต่เด็กแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ skill ด้านการเต้นของน้องจะพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ไปฝึกฝนอย่างหนักในค่าย YG มา ส่วนประวัติคร่าวๆของน้องผมทองสุดน่ารักของพวกเราก็คือ ตอนนี้น้องแคนนี่น่าจะอายุประมาณ 13 นะคะ 13 เข้า 14 ปี เป็นน้องสาวของพี่คอปเปอร์ใน 8 คนสุดท้ายของ The Star Idol ด้วยนะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าบ้านนี้เขาหน้าตาดีกันทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณแม่คุณพ่อพี่ชายแล้วก็น้องสาว ส่วนตำแหน่งมักเน่ของวงเบมอนหรือว่า Baby Monster นั้นแอดมินคิดว่าก็น่าจะเป็นน้องแคนนี่ของพวกเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าน้องอายุน้อยที่สุดของวงแล้วนะ ทีนี้มาต่อกันที่คนที่ 2 ค่ะ น้องแพร ภริตา ซึ่งเป็นคนไทยอีกหนึ่งคนในวง Baby Monster น้องแพรเคยเข้าแข่งขันรายการ Idol Paradise ทางช่อง 3 มาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แถมยังเคยได้รางวัลชนะเลิศการเดินแบบในการแข่งขันเดินแฟชั่นโชว์ระดับอินเตอร์ในปี 2019 มาแล้วด้วย โอ้โห บอกเลยว่าน่าจับตามองอีกคนเลยค่ะคนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องรูปร่างบุคลิกภาพแล้วก็ inner เลยค่ะ เพราะว่าถึงขนาดชนะเลิศการเดินแบบแฟชั่นโชว์ในระดับอินเตอร์มาแล้ว อันนี้ขอบอกเลยค่ะว่าน้องแพรคือไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นคนที่น้องลิซ่าบอกว่าชอบพาไปทานข้าวด้วยนะคะ เพราะว่าอายุของน้องก็คือประมาณ 17 ปีนะ สรุปเลยก็คือเห็นสองสาวไทยของเราจากค่าย YG นี้ ก็เหมือนเห็นน้องลิซ่าสมัยก่อนเดบิวต์เลยค่ะ เอาจริงๆพูดก็พูดเลยค่ะว่าต้องยอมรับนะว่าน้องลิสคือทำไว้ดีมากอะทุกคน เป็นศิลปินหญิงเกาหลีผู้หญิงไทยคนแรกเลยนะคะ ที่หลายๆค่ายเริ่มอยากมองหา เพื่อที่จะนำพาไปเดบิวต์มากขึ้น ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ YG ครั้งนี้น่าจะจัด 2 เด็กไทยมาเดบิวต์เลย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก Lisa Model ด้วยที่ว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากความสามารถแล้วก็ความโดดเด่นของตัวน้องเองด้วยนะคะ ที่ทางค่าย YG เนี่ยน่าจะจัดมาแล้วนะคะว่าพวกเธอนั้นเด็ดจริงๆค่ะ